คุณผู้ชมครับขยับไปดูอีกเรื่องเกี่ยวกับหมอเหมือนกันแต่ว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดกระดูก
ค่ะ
คอร์สจัดกระดูกที่ณวันนี้เนี่ยได้รับความนิยมอยู่พอสมควรนะครับมีคลินิกเนี่ยเปิดให้บริการแบบนี้เยอะครับนวดจัดกระดูกแต่ว่าการลงพื้นที่ของเจ้าหน้าที่และทางกระทรวงสาธารณสุขไปตรวจสอบเพราะว่ากลายเป็นว่ามีการลักลอบเปิดเป็นคลินิกเถื่อนเกิดขึ้นครับ นี่เป็นหนึ่งใน3คลินิกครับที่ทางกระทรวงสาธารณสุขได้ร่วมกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าบก.ปคบ.นะครับ บุกเข้าไปจับกุมที่คลินิกครับหลังจากที่พบว่าเป็นเครือข่ายของแพทย์ชาวต่างชาติ แอบลักลอบเข้ามาให้บริการนวดจัดกระดูกในรูปแบบคลินิก3แห่งด้วยกัน อยู่ที่ย่านศรีนครินทร์1แห่งอยู่ที่ชิดลม1แห่งและอยู่ที่เมืองทองธานีอีก1แห่งนะครับทั้งหมด3จุดด้วยกัน การจับกุมในครั้งนี้ครับสืบเนื่องมาจากทางกระทรวงนะครับได้รับการร้องเรียนมาจากประชาชนว่ามีคลินิกนะครับนำแพทย์ต่างชาติเข้ามาแล้วเปิดเป็นคอร์สนวดจัดกระดูก เก็บค่ารักษาเนี่ยก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนบาทก็มีนะครับ เบื้องต้นจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าแพทย์ที่ให้บริการ การนวดจัดกระดูกแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าการบริการไคโรแพรกติกนะครับ การนวดจัดกระดูกทั้ง3แห่งนี้ไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องครับ และไม่ได้รับใบประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือว่าใบประกอบโรคศิลป์ของไทย และแม้ว่าจะมีใบประกอบวิชาชีพจากประเทศต้นทางก็จริงนะครับแต่ว่าการที่จะเข้ามาเปิดให้บริการในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนต้องมีการอนุญาตจากทางการก่อนนะครับจึงจะสามารถเปิดได้ ต้องมีการสอบให้ผ่านต้องได้รับใบประกอบโรคศิลป์ของไทยก่อนครับถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยต่อให้มีใบอนุญาตจากต่างประเทศแต่คุณเข้ามาลักลอบเปิดแบบนี้ก็ถือว่าเป็นแพทย์เถื่อนอยู่ดีนะครับ
ในอนาคตเนี่ยคลินิกจะต้องมีคุณภาพนะครับและได้รับการอนุญาตอย่างถูกต้องคุณหมอที่มารับการรักษาต้องมีใบประกอบโรคศิลป์ที่ตรงกับชนิดที่จะให้การรักษา นะครับทั้งทุกอย่างนะครับแต่ส่วนในแง่ของการให้ อนุญาตเนี่ยในทางกระทรวงและกรมมีความพร้อมอยู่แล้วอำนวยความสะดวกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินการของคณะกรรมการชุดนี้นะครับรวมทั้งคดีนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนในการ ปราบปรามอย่างจริงจัง
เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับแพทย์ทั้ง3แห่งนี้นะครับในความผิดตามพรบการประกอบโรคศิลปะพุทธศักราช 2542 ครับระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับและหากตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วครับพบว่ามีการกระทำที่ก้าวล่วงวิชาชีพเวชกรรมเนี่ยนะครับก็จะถือว่ามีความผิดตามพรบวิชาชีพเวชกรรมปี 2525 อีกนะครับอันนี้จะระวังโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 30,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ทีนี้ในส่วนของผู้ดำเนินการสถานพยาบาลครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็แจ้งข้อหากระทำผิดตามพรบสถานพยาบาลปี 2541 ระวังโทษจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ โดยนายแพทย์ธเรศ กรัษนัยรวิวงศ์ครับท่านอธิบดีกรมสนับสนุนการบริการสุขภาพเนี่ยนะครับ ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับบอกว่าก่อนที่จะตัดสินใจไปรับบริการอะไรที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเนี่ยนะครับคุณหมอแนะนำว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้พิจารณาตรวจสอบกันอย่างถี่ถ้วนก่อนนะครับอย่าตัดสินใจเข้าไปรับบริการเพียงเพราะว่าผู้ให้บริการเนี่ยเป็นแพทย์ หรือว่าเป็นผู้ประกอบโรคศิลปะจากต่างประเทศโอ้เป็นหมอมาจากเมืองนอกเป็นแพทย์มาจากเมืองนอกดูแล้วน่าเชื่อถือเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณหมอบอกว่าให้ตรวจสอบให้ดีอย่าใช้เกณฑ์นี้เพียงอย่างเดียวนะครับอย่ามั่นใจและอย่าเชื่อถือจนเกินไปเพราะว่าอาจจะตกเป็นเหยื่อของแพทย์เถื่อนที่เขามีกระบวนการรักษาหรือว่าการเสริมความงามที่ไม่ได้มาตรฐานได้นะครับและทีนี้เมื่อเกิดความเสียหายมาเนี่ยจากการรักษาพยาบาลจากการเสริมความงามเนี่ยนะครับแพทย์เหล่านี้เขาก็หลบหนีกลับประเทศเขาไปครับ จะถูกจับกุมดำเนินคดีหรือว่าเรียกค่าเสียหายให้กับประชาชนเนี่ยก็สามารถทำได้ยากนะครับ
ค่ะ
คือจากข้อมูลสถิติที่เคยเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับ คุณหมอก็เลยเตือนไปยังพี่น้องประชาชนว่าต้องระมัดระวังนอกจากกรณีของหมอเถื่อนแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่มันสำคัญคือการเสียสตุ้งสตังค์เนี่ยไม่เท่าไหร่นะผมว่าแต่ถ้าเถื่อนแล้วมันมีความผิดพลาดจากการรักษาเนี่ย
อืม
อันตราย
ค่ะ
แล้วถ้าเขากลับประเทศไปแล้วเนาะแล้วใครจะดูแลต่อ
มันมีความเสี่ยงถึงชีวิตได้ ใช่
อืมเอาผิดใครไม่ได้
นะฮะ
ค่ะ
เลยนะคะเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะคะต้องตรวจสอบกันก่อน